สวัสดีครับ วันนี้เรามีฎีกาที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสำหรับเจ้าหนี้และลูกหนี้ ลองนึกภาพนะครับ คุณฟ้องคดีชนะ ได้เงิน 2.5 ล้านบาท คุณสืบทรัพย์จนเจอว่าลูกหนี้มีที่ดินผืนใหญ่ แต่เป็นที่ดินมือเปล่าหรือที่ดินที่ไม่มีโฉนด
คุณก็ดีใจ รีบไปแจ้งกรมบังคับคดีให้ยึดมาขายทอดตลาด แต่กรมบังคับคดีกลับบอกว่ายึดไม่ได้ครับ อ้าวทำไมล่ะครับ ที่ดินมีราคาซื้อขายกันได้นี่นา ไปดูคดีนี้กันครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับ เมื่อเจ้าหนี้คือโจทก์ชนะคดี 2.5 ล้านบาท และพบว่าลูกหนี้ซึ่งเป็นจำเลย มีที่ดินมือเปล่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
เจ้าหนี้จึงยื่นคำร้องต่อศาลขอให้สั่งยึดที่ดินนี้มาขายทอดตลาด คดีนี้ลูกหนี้ไม่ได้มาสู้คดีด้วยซ้ำแต่ศาลชั้นต้นกลับมีคำสั่งยกคำร้องครับ
ศาลบอกว่ายึดไม่ได้ เจ้าหนี้ก็ไม่ยอมสิครับ อุทธรณ์ต่อ แต่ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนครับ บอกว่ายึดไม่ได้จริง ๆ เจ้าหนี้สู้จนถึงที่สุดครับ ยื่นฎีกาต่อศาลฎีกาโดยแย้งว่า ก็ที่ดินนี้มันมีราคา มันมีการซื้อขายกันโดยการส่งมอบการครอบครองทำไมจะยึดมาชำระหนี้ไม่ได้ล่ะ
และนี่คือคำวินิจฉัยที่สำคัญจากศาลฎีกาครับ ศาลฎีกาพิพากษายืนครับ สรุปคือยึดไม่ได้ ศาลอธิบายเหตุผลทางกฎหมายที่ลึกซึ้งมากครับ ศาลยอมรับว่าสิทธิครอบครองในที่ดินมือเปล่าเนี่ยมันโอนกันได้จริง แต่มันเป็นการโอนโดยส่งมอบการครอบครอง
ซึ่งการโอนแบบนี้มันเป็นแค่สิทธิส่วนบุคคลครับ คือใช้ยันกันได้แค่ระหว่างคนซื้อกับคนขายเท่านั้น จุดชี้ขาดคือสิทธินี้มันไม่สามารถนำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่กรมที่ดิน เพื่อให้การโอนนั้นมันบริบูรณ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1299 ได้ ซึ่งมาตรานี้วางหลักไว้ว่า
มาตรา 1299 ภายในบังคับแห่งบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น ท่านว่าการได้มาโดยนิติกรรมซึ่งอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้น ไม่บริบูรณ์ เว้นแต่นิติกรรมจะได้ทำเป็นหนังสือ และได้จดทะเบียนการได้มากับพนักงานเจ้าหน้าที่
เมื่อมันจดทะเบียนโอนให้บริบูรณ์ไม่ได้ กรมบังคับคดี ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการ ก็ไม่มีกฎหมายใดให้อำนาจ ที่จะไปยึดสิทธินี้ แล้วโอนไปให้ผู้ชนะการประมูลได้
ศาลฎีกาจึงสรุปว่าที่ดินมือเปล่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ถือเป็นทรัพย์สินที่โอนกันให้บริบูรณ์ตามกฎหมายไม่ได้ และตามกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ทรัพย์สินที่โอนกันไม่ได้ตามกฎหมาย ก็ย่อมไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีครับ
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 301 อนุมาตรา 5 ครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับรายการทรัพย์สินที่กฎหมายคุ้มครองลูกหนี้ โดยสั่งห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานบังคับคดี มายึดหรืออายัดทรัพย์สินเหล่านี้ไปขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ครับ
เจ้าหนี้จึงไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้ยึดสิทธิครอบครองที่ดินดังกล่าว มาขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ บทเรียนจากคดีนี้ครับ 1. สำหรับเจ้าหนี้ ทรัพย์สินของลูกหนี้ที่เป็นที่ดินมือเปล่า เช่น นส3ภบท5คุณไม่สามารถยึดอายัดผ่านกรมบังคับคดีได้ครับ
2. สำหรับลูกหนี้ สิทธิครอบครองในที่ดินลักษณะนี้ ถือเป็นทรัพย์สินที่กฎหมายบังคับคดีแตะต้องไม่ได้ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกฎหมายของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ